Coming soon นะคะ Black Block Collection ค่ะ คลิปนี้นะคะนกมีข่าวดีมาบอกนะคะ A-Block นะคะกำลังจะเปิดตัวนะคะ Collection ที่ใหม่และก็เท่มากๆค่ะ เป็น Black Block ตัวนี้นะคะ คือสีดำเข้มแบบทั้งก้อนนะคะ ยิ่งมาผสมกับตัวซีรีส์ Mirror นะคะ ตัวนี้นะคะก็ลูกค้านะคะสามารถที่จะเอาไปก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องเก็บงานใด ๆ เลยนะคะ ยกเว้นรอยต่อระหว่างก้อนเท่านั้นเองนะคะ เป็นบล็อกช่องลมสีดำแบบทั้งก้อนนะคะ สวยเข้มดูมีราคาโดยที่ไม่ต้องทาสีหรือเก็บงานใด ๆ เพิ่มเติมค่ะ พิเศษนะคะตรงที่ A-Block นะคะสามารถผลิตได้ทุกลายเลยนะคะ จะเลือกเป็นงาน Mirror นะคะ แบบตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหน้า AB แบบงาน standard ทั่วไปก็ได้นะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับท่านนะคะที่ชื่นชอบในสไตล์นะคะมินิมอลหรือแนว industrial นะคะสำหรับท่านที่มองหาความแตกต่างนะคะ เท่ไม่ซ้ำใครนะคะ ต้อง Black Block Collection จาก A-Block เลยค่ะ สนใจกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเปิดตัวให้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเรา A-Block ได้เลยค่ะ